คุณผู้ชมคุณนัทครับ ถ้าพูดถึงตัวเลขเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อาจจะหมายถึงเงินสร้างอาคารขนาดใหญ่ อาจจะหมายถึงเงินวางระบบไอทีขององค์กรที่เป็นมหาชน แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเช่นเดียวกันเป็นค่าจ้างออกแบบของตัวโครงการแลนด์มาร์คเจ้าพระยา สิบสี่ กิโลเมตรที่สังคมยังคงตั้งคำถาม และเรื่องของจุดหมายตาในโครงการที่แบบก็ยังถูกถามถึงว่ามันไปคล้ายกับการออกแบบของดีไซเนอร์ระดับโลกหรือไม่ตกลง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทคุ้มหรือเปล่า ติดตามจากรายงานพิเศษครับ
กลายเป็นทั้งวิวาทะที่เผ็ดร้อนและคำถามสำหรับสังคมขึ้นมาทันที เมื่อมีการตั้งข้อสังเกตถึงตัวแบบโครงการแลนด์มาร์คเจ้าพระยา ว่ามีการลอกเลียนผลงานอาคาร The Crystal Island ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมอสโกประเทศรัสเซียของนอร์แมนฟอสเตอร์ สถาปนิกชาวต่างชาติชื่อดังมาใช้ โดยทีมงานของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.นำโมเดลสำเร็จรูปที่อยู่ใน ทรี ดี Warehouse จากอินเทอร์เน็ต ทั้งอาคารวิมานพระอินทร์และหัวพญานาคพ่นน้ำมาใส่เป็นผลงานตัวเอง เรื่องนี้วัชระจงสุวัฒน์ที่ปรึกษาด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมของโครงการ ออกโรงชี้แจงยืนยันว่าไม่ได้ลอกแบบ และไม่เคยเห็นชิ้นงานดังกล่าวมาก่อน พร้อมทั้งถามกลับว่าทำไมไม่คิดว่าฝรั่งลอกแบบของไทยบ้าง ไม่ได้เกิดจากการลอกเลียนแบบถูกไหมครับ
ไม่เลยครับ แล้วแบบของ Norman Foster ผมก็เพิ่งเห็นตอนที่เขามาลงนี่แหละครับ ก็ไม่ไม่ใช่เลย อันนี้อันนี้ขอยืนยัน แล้วก็รูปทรงตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวความคิดของที่เรามีนาคนามและเก็บน้ำขึ้นมา เราก็โดน เขาโจมตีอยู่หลายครั้ง เรื่องตรงนี้
หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการนำเอาภาพชิ้นส่วนโครงสร้างของอาคารดังกล่าวที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทางอินเทอร์เน็ตมาเผยแพร่ พร้อมกับการตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของเงินค่าออกแบบมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพราะไม่ใช่แค่ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์กรุงเทพมหานครหรือวิมานพระอินทร์และพญานาคพ่นน้ำเท่านั้น การออกแบบยังมีการนำโมเดลของพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วไม่ว่าจะเป็นทรงหลังคาองค์ประกอบของพระบรมมหาราชวังมาดัดแปลง ซึ่งก็มีคำถามถึงความเหมาะสมตามมา อาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มองว่าการนำโครงสร้างของวัดพระแก้วหรือวังหลวงมาใช้ เป็นการใช้งานที่ไม่ถูกกาลเทศะในด้านของการเป็นสถานที่สำคัญ และเป็นสถานที่สำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่สำคัญ รูปแบบการใช้งานของวัดก็ไม่น่าจะเหมือนกับอาคารพิพิธภัณฑ์ การทำงานไม่ทันก็เป็นอีกข้อสังเกตที่ถูกพูดถึง เพราะทางผู้ศึกษาโครงการยังมีรายละเอียดในการออกแบบทางริมน้ำขนาด สิบสี่ กิโลเมตรอยู่ จึงไม่สามารถออกแบบจุดหมายตา ซึ่งอยู่นอกเหนือข้อกำหนดในการออกแบบได้ทันเวลา จึงได้มีการนำโมเดลดังกล่าวมาปรับใช้ ล่าสุดทางสจล.ได้ชี้แจงโดยยืนยันว่าไม่ได้ดาวน์โหลดโมเดลดังกล่าวมาใช้แต่อย่างใดเนื่องจากเป็นโมเดลที่ไม่สามารถนำมาใช้ทำงานในขั้นรายละเอียดได้ผลงานทั้งหมดถูกสร้างขึ้นใหม่โดยคณะทำงานพร้อมยินดีเปิดเผยภาพจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อแสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่มีรายละเอียดและซับซ้อนกว่า ถึงวันนี้แลนด์มาร์คเจ้าพระยาจึงยังคงเป็นประเด็นร้อนที่สังคมต้องจับตาดูกันต่อไป
ครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท
ครับผม ประเด็นนี้นะคนที่ตอบไปดีที่สุดก็คือคนออกแบบกับทางสจลฮะน่าจะรู้เองว่าตกลงแล้วยังไงคือบางครั้งมันอาจจะมีความเหมือนความคล้าย
ครับ อืม
พอดูจากดีไซน์เนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ที่คือจะบอกว่ามันก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ดัดแปลงจากลายเส้นขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีความคล้ายหรือว่ามีความเหมือนก็ได้หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นไปตามที่บรรดาคนในเน็ตตั้งข้อสังเกตก็ได้อันนี้คงที่คนที่จะตอบได้ก็คงจะต้องเป็นคนออกแบบเอง
ครับ